อ้าวเจอผลไม้พิเศษจ้าหากินยากนะครับเราเพิ่งเคยเห็น เอออยู่บ้านดงดานนะครับ พี่น้อง มันเป็นบักทั่วอย่างก่อนนี้
ถั่วขอ
ถั่วขอนะครับ
ถ้าไม่ขอไม่ได้กินนะคะ
อ๋อถ้าไม่ขอไม่ได้กิน <laughs> อ๋อ
เห็นว่าพี่นิกนะ
นี่นำมาต้มนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่บักถั่วขอนะครับ พี่น้องอ๋ออ๋อ มันก็เป็นเหมือนพืชตระกูลถั่วฝักยาว
มัน
อ๋อ นี่นี่นี่บักถั่วขอนะครับ พี่น้องบักถั่วขอ เออบ่ค่อยได้กินนะบ่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยบักถั่วขอนะครับ มาอยู่บ้านดงดานนะครับ ที่รัตนวาปีนะครับ พี่น้องจะเป็นบ้านดงดานนะทั้งเลยบ้านพระบาทมานะครับ เลยบ้านพระบาทนั่นโนนภูทองมาจะเป็นบ้านดงดานนะครับ นี่บักถั่วขอนะครับ บักถั่วขอ บักถั่วขอถ้าบ่ขอบ่ได้กินสั่นอ๋อแล้วอันนี้ต้มแบบต้มแล้วนะครับ แต่ว่า อ๋อคล้ายถั่วลันเตาญี่ปุ่นแต่ว่าใหญ่กว่าว่าซั่นเออ เอาลองเมืองลองเมืองว่าเป็นจังไดนะครับ รสชาติ เพราะวันนี้ทีมงานเรามาออกหน่วยมาร์คอัพนะครับ นี่นวดหน้านวดหน้า
ปีกายกินว่าต้านเก็บมาต้มกินเนี่ยนานอ่ะมันเคยเขาเขาได้ปลูกขึ้นมานี่มันจะเกิดขึ้นเองเลยมัน
จ้าทางใดบ้านใดอยากหน้าใสนะครับ เรามีทีมงานไปแนะนำนวดหน้านะครับ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ของ Mark Up บอกได้นะครับ แจ้งได้จ้ะนี่นะครับ มีทุกคนหน้าใสๆขึ้นเลยนี่ นี่นะครับ upline เอา upline พามาเจอ นี่อันนี้คุณสโนคุณสโนนะครับ เป็นสมาชิกของเรานะครับ แล้วก็
หน้าใส
เออหน้าใสขึ้นเยอะเลย ใช้ดีจริงๆเออเออเออตะกี้ยัง
หน้าหนูสู้พิมพ์มีกันเลยเด้อตะกี้ทัว ใสขึ้นมา
ตะกี้เพิ่นหน้าเพิ่นหมองอยู่
ยัง
ยังบ่บ่ถึงเดือนเลย เออ นี่หน้าใสเหมือนกันเลย
เริ่มนึกก้าวสู่แล้ว
ใช่โอเคเลยเนี่ย
ตะกี้เห็นหน้าเราอยากได้เราคนเลยรู้จัก
สโนบิวตี้นะครับ อยู่บ้านพระบาทนาหงนะจ๊ะนี่สโนบิวตี้เพิ่นก็เลยเพิ่นใส่ดีแล้วก็มีผู้ใดมีคนอยากอ่าอ่าอยากได้อยากรู้จักผลิตภัณฑ์มาร์คอัพเขาก็เลยออกมานะครับ ออกมาเนาะนะครับ ออกมาใกล้ๆนี่เราไม่ได้ไกลหลายนะครับ จะได้มาแนะนำกันแล้วก็มาเจอนี่บักถั่วขอนะครับเอาเอากินบักถั่วขอนะ
ไม่ขอไม่ได้กินนะ
ขายของเป็นน้ำว่าอันนี้เป็นน้ำนะครับ นี่โอ้ในกระจาดไง
แซ่บ
จ้านี่คุณแม่เพิ่น
ยิ่งมัน
เพิ่นมาเพิ่นมาร์กหน้าทองคำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลอกออกนี่นะครับ ใสๆเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจะใส <laughs> หนาวหนาวหนาวเอาเดี๋ยวนั่งกินน้ำเพิ่นนั่งนั่งผิงไฟพี่น้องไม่เป็นผิงไฟผิงแดด นั่งผิงแดดผิงแดดอ๋อนะครับ โอ้มันต้องแกะออกอ๋อเอาเอาเอาเดี๋ยวเราจะกินโอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมากินแบบไหนล่ะ อ๋อ เอาเม็ดทิ่มบ่ครับ
สิตัดตรงคางออกให้นะแต่หนาเอ้ยบ่กล้าเฮ็ดเพราะมันบาง
อืม
ไม่กล้า กับจมูกเนาะ
มันจะเป็น
ได้อยู่นะ
เออคล้ายๆมะขาม
คางเนาะ แต่ตรงนี้นี่ไม่กล้าเลย
อืม
กูต้องเอาของเขานี่ไปใส่
โอ้แต่เนื้อนิดเดียว
ออกเนี่ยเซรั่มเขาน่ะ หนักโอ้ยแต่อีตัว
อืม
ออกมาก็ได้
เหมือนคล้ายๆมะขาม อืมคล้ายๆมะขาม
เจ็บไหม
เราว่ามาแก่
บักถั่วขอถั่วขอ
ยายหนีนะไปทางไหน
อืม
ป้าบ่มีหมักแย่แล้วบ่มีหมักแย่ตัดเมื่อวานนี่แหละ
จ้ะ อืมแล้วถ้ากับมันๆนี่
จงไว้ให้มันแก่นะ จงไว้พัดเด้อนี่จะกินก็กิน เอาไว้จากสองพวงด้วยนะปล่อยให้มันแก่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากได้พันมัน
อืม
แม่ไม่นานถ้าเราเบิ่ง
บักถั่วขอนะจ้าบักถั่วขอ
มันหกมันเลยบอกนั้นไม่ป้าพ่อสนใจ
อืม
เพราะว่ามันหกเรานี่ขึ้นน้ำตลอด
อ่า
บอกกันจะตัดแก่เนี่ยเอาไปยึดทิมก็ได้
อืมนะครับก็จะเป็น รถน้ำนะรถน้ำมาเนาะมาส่งนะครับพี่น้องอยู่ที่บ้านดงดานนะครับ
โทรศัพท์ห้างนะครับ
อันนี้ก็จะมี
แดงกระเทียมกันได้นะครับ
หอมแดงกระเทียม
โทรศัพท์กองโทรศัพท์ห้างนะ
อ๋อ มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห้าง
แล้วนะครับเด้อ
หอมแดงกระเทียม
ใจนะครับเพื่อเราพวกเรากันได้นะครับ ยกมือดันเพื่อเลือกกันได้นะครับเพื่อหอมหัวแดงกระเทียมนะครับ หอมกิโลร้อยเดียวนะครับหอมแดงกระเทียม อาหารได้นะครับต้องการหอมแดงกระเทียมเพื่อเราพวกเรากันได้นะครับ มีโทรศัพท์
อืม อ๋อตัวนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าว อาหารตามสั่ง เออ จ้า เป็นร้านส้มตำอาหารตามสั่งบอกเออ ร้านตำบักหุ่ง น้ำดื่มประทานพรนะครับ เอา มีหุ่นไล่กา <laughs> ใช่ อ่าตอนนี้ทีมงานมาร์คอัพของเรานะครับกำลังทำสวยหลังจาก นี่ลอกมาสก์ทองคำออกแล้วนะครับคุณพี่คนสวยกำลังแต่งหน้านี่
ใครเนี่ยบอกมัน
ทุกคนก็โอ้ยนี่ไงได้ออกทีวีด้วยนี่สวยทุกคนเลยหลานๆมาให้กำลังใจ
ล้างบอกมันมานอนงกมันมานอนหลงล้าง บอกว่าฟัง
<laughs> เอ้ยเอาโบกมือก่อน bye bye ก่อน bye bye นี่
โบกมือก่อนลูกโบกมือก่อน
bye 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 นี่เก่งทุกคนเลย
เพจเพิ่นได้หันแม่
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
อย่าติง
ลูกชายอย่าลูกชายนั่งดีๆลูกลูกชายนั่งดี
เออเอากำลัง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  นี่
เป็นหยังซักคิ้ว
คิ้วสวยคิ้วสวย
เสริมสวยจ้า
จ้ามา
แต่งหน้าคือซักคิ้ว
เพื่อนนั่นนวดหน้าให้ครับ
จ้าก็แต่งหน้ามันจะได้ผัวใหม่สิ
นวดหน้าให้แล้วก็เลยแต่งหน้าให้พร้อมจ้า
คุณลุงนายอยู่ว่าเมื่อบ้านถึงตี เลย
อุ้ยลืมข้าว
อ้วน
<laughs>
อันนี้เหรอถั่วไอ้นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
อยุใส่มีขายบ่นี่
นี่เด้ของยายของยาย
ของยาย เพิ่นต้มขายหรือยังนี่
โอ้เขาเจ็บกินมันระบอยเป็นอะไรบูธนังเม
ยายไม่ขายไปแล้วเมื่อวานนี่เบิด
จ้า
เอายายบ่
เอาจง
คุณ
ได้มาทางนี้
แล้วก็ยายซูยายซูก็สร้างไว้มี่ก็ไม่ได้ไปลืมไปขายเพิ่นนี่ออกขายเบิด
จงหมาแก้มันไว้เด้อ
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
เด้อ
เดี๋ยวหมด
ใจด้วยค่ะ
หมดแค่แน่แน่นอนอ่าแต่งหน้าสวยค่ะ
เจ๊ อย่าขายเบิดเอาหมาแก้มันไว้น้
<laughs>
คันเพิ่นมาซักคิ้วคือมาแต่งหน้าโดยเฉพาะ
ำอันมาแบบว่า
มาเฮ็ดหยัง
มาทำหน้าใสครับ
ไอ้ เฮ็ดหน้าใส
จ้า จ้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์ครับ จ้า
ของหยังของเอ็นทั้งแม่
ของ Mark Up
ขายหั่นบอก
Mark Up ครับ